สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วผมได้แนะนำตัวเชื่อมต่อสัญญาณเสียงจากโทรทัศน์ มา สู่เครื่องเสียงรุ่นเก่า จะเป็น power รุ่นเก่าที่ไม่มี รูเสียบ Optical แบบนี้นะครับ เป็นสัญญาณดิจิตอลมันมีแต่รูเสียบแบบนี้ เขาเรียกว่าแจ็ค อาร์ ซี เอ หรือว่าแจ็คดอกบัว ผมก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ คราวคลิปที่แล้ว ก็ใช้ได้ดีนะฮะตัวนี้ ตัวร้อยกว่าบาทเอาสัญญาณจากโทรทัศน์ เข้ามา แต่นี้ผมมีตัวใหม่ ที่ แปลงสัญญาณโทรทัศน์มาเป็น อนาล็อกแบบนี้ได้ แต่ว่า มันจะมีความพิเศษอยู่หลายอย่างนะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้แปลงสัญญาณเสียงจาก โทรทัศน์เข้ามา ก็มีช่องเสียบ Optical แบบนี้นะฮะ เป็นสายแบบนำแสงมี ใช้แสงเสียบเข้าไป แล้วก็มีช่องนี้ เสียบเพื่อจะไปต่อกับ พวกแอมจิ๋วหรือว่า เครื่องเสียง home theater ที่มันมีแต่ รูเสียบแบบนี้ ข้อพิเศษมันก็คือ มันมี ตัวเสียบ เอส ดี card นะข้างล่างหรือว่าจะเสียบ USB ได้ เล่นเพลงจากตัวนี้โดยที่เราไม่ได้เปิดโทรทัศน์แล้วก็อยากจะฟังเพลงแล้วก็เอา เอส ดี card มาเสียบแล้วก็เปิด เสียงจากเครื่องเสียงเล่นได้เลยหรือว่า จะเป็น จากโทรศัพท์เล่น Bluetooth เปิดเสียงจากโทรศัพท์เข้ามาในนี้เป็นสัญญาณรับ Bluetooth ได้ นะ เล่นทั้ง USB ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็เอาสัญญาณจากโทรทัศน์เข้ามานี่แปลง เป็นสัญญาณอนาล็อก นะ มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยและที่ชอบมากก็คือ อีกอย่างหนึ่ง เราดูโทรทัศน์อยู่เนี่ย เราไม่ ชอบ อย่างเราดูโทรทัศน์อยู่เนี่ยเรา ชอบดูหนังแอคชั่นที่มันมีเสียงดังๆเนี่ยแต่อีกครั้งเราจะเปิดเสียงดังๆมันก็เกรงใจข้างบ้านหรือไม่เราดูในบ้านแต่ คนในบ้านอีกคนเขาอาจจะดูซีรีส์จากโทรศัพท์เราเปิดโทรทัศน์มาก็จะไปกวนกัน ตัวนี้ช่วยได้ มันมีตัวส่งสัญญาณ Bluetooth ไปหาหูฟังได้ เรามีหูฟังแบบ Bluetooth นะครับ ตัวนี้ เอาสัญญาณจากตัวนี้ มาออกหูฟัง คือฟังคนเดียว จะเอาดังแค่ไหนก็ ไม่ต้องกลัวรบกวนใคร ตัวนี้โอเคนะฮะ ดีเลย แต่ก่อนนี้ ผม ก่อนหน้าที่จะซื้อตัวนี้มา ผมซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ ถูกกว่า อันนี้ซื้อมาสามร้อยกว่าบาท แต่ว่าติอยู่นิดนึง ออปชั่นทุกอย่างทำงานเหมือนกันนะฮะ ใช้ได้เหมือนกันหมด เสียงดี ติอยู่อย่างนิดนึง เสียงมันเบาไป เราเปิดจนสุดแล้วเสียงเบา ผมก็เลยสั่งตัวนี้มาใหม่ ตัวนี้ สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยสามสิบ แพงกว่ากันร้อยหนึ่ง แต่ เสียงดังกว่า เสียง เสียงแน่น เสียง ฟัง ฟังดีอ่ะ ตัวนี้ดังกว่า ก็แนะนำตัวนี้นะฮะ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดที่ใต้คลิปจะมีลิงก์ของ อ่า Lazada อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะฮะ คิดว่าจะนาน เพราะมันเป็นมาจากต่างประเทศ แต่ไม่นานนะฮะ อาทิตย์กว่าๆก็ได้แหละ ไปดูกันต่อสาย อันนี้เป็นช่องเสียบ Optical เป็น สายสัญญาณนำแสงนะครับ มันจะใช้แสง พุ่งเข้ามา อีกปลายนึงจะเป็น ลำแสงสีแดง แล้วก็เสียบไปที่รู Optical ของตัวรับ แล้วก็อะแดปเตอร์แนะนำว่าใช้ของโทรศัพท์ ที่เป็นของแท้ดีกว่านะฮะ อย่างนี้อย่าไปใช้นะครับ ไม่แนะนำ อันนี้เป็นแบบชาร์จเร็ว ผมซื้อมาตัว ห้าสิบบาท มันใช้แล้วสัญญาณมันฮัม มันมีสัญญาณรบกวนนะครับ เพราะว่าสัญญาณไฟมันแรง ใช้แค่นี้พอนะ ตัวนี้จะดีกว่า จะเป็นสาย Type C สายเส้นนี้ก็จะเป็นสัญญาณเข้าไปหา Power Amp ตอนนี้เราจะเริ่มทดลอง เปิดเครื่องนะฮะ เร่งให้สุดไปก่อน แล้วก็เปิดจาก YouTube อันนี้เป็นเสียงจากโทรทัศน์นะ เดี๋ยวเบาเสียงจากโทรทัศน์ก่อน เสียงยังไม่เข้าที่กล่องนะเราต้องมากดที่ อ่ารีโมทมันมีคำว่า โอ พี ที กดไปแล้ว เสียงมาแล้วนะ อันนี้เราต่อจาก Home Theater ซึ่งไม่มีตัว Optical นะมีแต่ อาร์ ซี เอ แล้วก็ใช้ ลำโพงสามทางเป็นลำโพงรุ่นเก่า ต่อกับ ตัวนี้ก็ เป็น power รุ่นเก่า ซึ่ง power รุ่นนี้ก็จะใช้แจ็คแบบนี้นะฮะ เราต้องใช้ตัวนี้แปลง Optical จาก เสียงจากทีวีเข้าเครื่อง ถ้าหากว่าเราไม่อยาก จะให้เสียงออกจากทีวีหรือว่าออกจากเครื่องเสียงอยากจะฟังจาก หูฟัง Bluetooth เนี่ยคือฟังคนเดียว แล้วก็ ใช้ตัวนี้เชื่อมต่อได้ตอนนี้มันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะยังกระพริบอยู่ แล้วก็กดที่รีโมท กดไปที่ตัว ที เอ็กซ์ จะมีที่รีโมทคำว่า ที เอ็กซ์ ตอนนี้มัน กำลังกระพริบ หา หาสัญญาณอยู่นะครับ อ่าตอนนี้มันเชื่อมต่อกันแล้วนะครับนี่ เมื่อสักครู่มันกระพริบ และอันนี้ ก็เป็นสีแดงมันเชื่อมต่อกันแล้วสำหรับอันนี้ แล้วก็ จะปิดเครื่องเสียง อันนี้เสียงจะไม่ออกและจากโทรทัศน์ก็จะไม่ออกนะครับ ก็จะมาออกจากหูฟังตัวนี้ เป็นหูฟัง Bluetooth ก็เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้ว สัญญาณ Optical มันอาจจะหลุดไปเราก็ต้องมากดที่ ตัว โอ ที พี นี่อีกนะฮะ กดไปแล้วก็ เสียงจากโทรทัศน์มันจะมาเข้าตัวนี้นะ ตอนนี้สัญญาณเชื่อมต่อแล้วนะฮะ ผมเอาไว้จ่อ ที่หูฟัง ตอนนี้ที่โทรทัศน์ไม่มีเสียงนะฮะ ไม่มีเสียง เสียงจะอยู่ในนี้นะในหูฟัง อ่า ก็โอเคนะครับสำหรับ ตัวรับและตัวส่ง คือรับสัญญาณจากโทรทัศน์มาเข้าเครื่องเสียง หรือว่า รับสัญญาณจากโทรทัศน์มาเข้าหูฟังนะ แต่สำหรับบางเครื่องอาจจะมีปัญหาเวลาดู YouTube เสียงก็จะออก หรือว่าเปิดโทรทัศน์เสียงก็จะมีแต่เวลาดู Netflix หรือว่า Disney หรือหนังตามเว็บไซต์ต่างๆเสียงจะไม่ออก แล้วก็ มาแก้ มาปรับที่โทรทัศน์ก่อนนะฮะ มาที่เมนูที่รีโมทกดไปคำว่าเมนู ครับ เดี๋ยวนะฮะ อ่า เราก็มาเลือกตัวคำว่าภาพและเสียง เลื่อนรีโมทมาที่ภาพและเสียง นี่นะเห็นภาพและเสียง กดเข้าไป จะมีคำว่าปรับคุณภาพ แล้วก็เลื่อนลงมา มาการกำหนดค่าโหมดเสียงและการตั้งค่าชั้นสูง แล้วกด Enter ตั้งอันบนนะฮะแล้วกดไปที่การตั้งค่าโหมดเสียง กด ลูกศรไปทางขวานะฮะจะมีลูกศรขวา อ่ามันก็จะมาขึ้นที่โหมดและเสียงแล้วก็ กด Enter ไป มันก็จะมาอยู่หน้านี้ แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นลง คำว่า output เสียง ออก หรือเข้าก็คือ กดเข้าไป อันนี้คือเสียงออกจาก Optical อย่างเดียวนะฮะ เสียงจะไม่ออกจากโทรทัศน์ แต่อันนี้ จะออกทั้งโทรทัศน์ด้วยแล้วก็ Optical ด้วย ตรงนี้เราไม่ต้องเลือกก็ได้นะเลือกเป็นลำโพงให้ก็ได้แล้วเราก็เบาเสียงเล่นเอาแล้วแต่ความถนัดมันไม่มีผลต่อ Optical นะฮะ ยังไง Optical มันก็ออกเลือกโหมดนี้ แต่นี้ปัญหาเวลาดูเว็บไซต์แล้วมันไม่ออกเราต้องมาเลือก การตั้งค่าชั้นสูง นะตัวนี้ แล้วก็กดปุ่มกลาง มันจะเข้าไป แล้วก็จะเลื่อนลงมา ตัวนี้ครับ รูปแบบ output เสียงดิจิทัล บางท่านมันไม่ได้ขึ้นว่า พี ซี เอ็ม กดเข้าไปนะปุ่มกลาง นี่ บางเครื่องจะไม่จะไม่ได้ติ๊กนะฮะไม่ได้ติ๊กถูกตัวนี้บางเครื่องอาจจะมาอยู่ตรงนี้ หรือว่าอยู่ตัวนี้ เราก็ต้อง เลื่อน มาที่ พี ซี เอ็ม แล้วกด Enter ไปมันก็จะมีการติ๊กถูกบางเครื่องที่ยังไม่ได้ทำมันอาจจะไม่ได้ติ๊กเราต้องติ๊กนะ ติ๊กไป แค่นี้ก็ ใช้ได้แล้ว
เธอมองมาเวลาที่ฉันมองไป เธอโดนใจเมื่อยามที่เธอยิ้มมาบุพเพนำพาหรือวาสนาพาไป งามเกินใครอยากเก็บเอาไว้มองตานาน ใครหลายคนก็ยังมาสนชอบเธอ กลัวรักเธอกลัวเธอมีใคร เธอห่างไกลก็ทำให้ใจฉันเหม่อ หวังเจอเธอไม่กล้าเสนอพูดไปข้างในใจ
เพื่อฟังเพลงจาก เอส ดี card ตัวนี้นะ
S D card mode.
ยวก็ถึง
พอเสียบเข้าไปมันก็เล่นเลยนะ
เธอมองมาเวลาที่ฉันมองไป เธอโดนใจเมื่อยามที่เธอยิ้มมา บุพเพนำพาหรือวาสนาพาไป งามเกินใครอยากเก็บเอาไว้มอง ใครหลายคนก็ยังมาสนชอบเธอ กลัวรักเธอกลัวเธอมีใคร เธอชอบเธอไม่รู้ว่าเธอชอบใคร อยากฝากหัวใจ
อันนี้เป็นเสียงจาก เอส ดี card นะหรือว่าจะเป็น USB ก็ได้ เอส ดี card ก็ได้นะครับ
มองตัวเราเขาก็ไม่สนใจจะทำไง
เดี๋ยวเราจะลอง เล่น Bluetooth กับโทรศัพท์เอาสัญญาณโทรศัพท์เข้า แล้วก็กดไปที่รีโมทจะมีคำว่า Bluetooth บี ที ตัวนี้
Bluetooth mode.
มันก็จะหาสัญญาณ แต่เราเปิดจากโทรศัพท์ ของมันตัวนี้คือ แอล วาย สามห้า คือตัวนี้นะครับ แอล วาย สามห้า
Connected.
ตอนนี้เข้าแล้ว
จะเรียกลุงทำไม เรียกน้าเรียกอาก็ได้ เรียกลุง ไง คิดยังไงถึงมาเรียกลุง ก็เราไม่ใช่ญาติกัน เรียกอย่างนั้นนั้นมันน้อยใจ
นะฮะ
ถ้าลูกหลานไม่เป็นไร ตามสบายจะเรียกหูเรียกตา น้อง เธอมองมาเวลาที่ฉันมองไป เธอโดนใจเมื่อยามที่เธอยิ้มมาบุพเพนำพาหรือวาสนาพาไป งามเกินใครอยากเก็บเอาไว้มองตาละนานา นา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  ใครหลายคนก็ยังมาสนชอบเธอ กลัวรักเธอกลัวเธอมีใคร เธอห่างไกลก็ทำให้ใจฉัน
ครับ ก็คลิปนี้ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับ เครื่องเล่น ตัวใหม่นี่นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะครับ เพียงแต่ว่าผมซื้อมาใช้เองแต่เห็นว่าเออมันใช้ได้งานได้หลายอย่างแล้วก็ดีด้วย ก็เลยมาแนะนำกันนะครับ ก็คอยติดตามช่องของผมนะฮะมีเรื่องราวอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำมาเสนอนะครับสวัสดีครับ